วันนี้นะคะแต่จะมาสอนประโยคที่มีความหมายว่า ไม่ได้ ไม่ดี ไม่เอา ไม่ได้การค่ะ ทาไดมาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแต่จะมาสอน 1 ประโยคที่มีความหมายว่า ไม่ได้ ไม่ดี ไม่เอา ไม่ได้การแล้วล่ะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ค่ะ ดาเมเดส ดาเมเดส สิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมก็คือคำว่าดาเมะนะคะดาเมะนะคะคำว่าดาเมะจะมีความหมายว่าไม่ได้ ไม่ดี ไม่เอา ไม่ได้ผล ไม่เกิดประโยชน์ ไม่โอเค แบบนั้นนะคะ เราใช้ในความหมายที่กว้างมากๆเลยนะคะ คราวนี้นะคะเราก็แค่เอาคำว่า des มาห้อยท้ายนะคะ ให้มันกลายเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ก็จะกลายเป็นดาเมเดส ดาเมเดส แบบนี้ค่ะ ประโยคนี้นะคะใช้เยอะมากๆนะคะ ใช้ในการไม่ให้อนุญาตได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนมาบอกว่าอยากกินเค้กอะขอกินหน่อยได้ไหมอะเราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นะคะเราก็จะพูดว่าดาเมเดสดาเมเดสแบบนี้นะคะ หรือในฉากและเหตุการณ์ในที่ทำงาน เราจะขอหัวหน้าออกไปข้างนอก หัวหน้าบอกว่าดาเมเดสแสดงว่าเขาไม่ให้เราไปค่ะ แบบนั้นนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะแต่จะสอนวิธีการต่อยอดคำว่าดาเมเดสนะคะ นอกจากรูปแบบการพูดแบบเต็มประโยคก็คือดาเมเดสดาเมเดสแล้วนะคะ เราสามารถพูดสั้นๆได้นะคะ ก็คือพูดคำว่าดาเมเฉยๆนะคะดาเมให้นึกถึงหน้านี้เลยนะคะดาเมก็คือไม่ได้ ไม่โอเค ไม่เอาแบบนั้นนะคะ แต่มันก็จะเป็นการพูดแบบห้วนๆนะคะ สั้นๆห้วนๆ ไม่สุภาพนะคะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้เหมือนกันนะคะ หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าเราไม่ได้เป็นผู้พูด แต่เราอาจจะเป็นผู้ที่ถูกเขาพูดแบบนั้นใส่เรานะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยเขาไม่โอเคอ่ะเขาไม่อนุญาตให้เราทำสิ่งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปเที่ยวแล้วเรากำลังจะทำอะไรสักอย่าง แล้วมีคนเดินมาพูดว่าดาเมเดสดาเมเดสแสดงว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นนะคะ มันคือสิ่งที่ไม่โอเค เขาไม่อนุญาตให้ทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรากำลังจะถ่ายรูปนะกำลังจะถ่ายรูปเลยกำลังเดินชิวๆกำลังจะถ่ายรูป แล้วมีใครสักคนเดินมาบอกเราว่าดาเมเดสด้วยท่าทางอากัปกิริยาแล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แสดงว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือห้ามนะคะเขาไม่อนุญาตให้ทำนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำที่รู้ไว้ใช่ว่านะถึงแม้ว่าจะใช้ไม่เป็น แต่ถ้าเห็นอากัปกิริยา แล้วก็เห็นลักษณะท่าทางหรืออาการแบบนี้นะในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือไม่ได้นั่นเองนะคะ ให้เพื่อนๆจำไว้นะคะ ก็วันนี้นะคะสั้นๆ ง่ายๆนะหนึ่งประโยคในชีวิตประจำวันที่ใช้ได้เยอะทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะ ภาษาคือการเรียนแบบนะคะ อยากให้เพื่อนๆสนุกกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป แล้วก็เรียนแบบจากคลิปของต่ายก็ได้ค่ะ ค่อยๆสะสมวันละเล็กวันละน้อยนะคะแล้วเราก็จะเก่งภาษาญี่ปุ่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มาตาเน。